หลังเป็นตัวแทนหมู่บ้านวิจารณ์ตรงๆนะคะว่าแฟนคลับบางส่วนของนักร้องรุ่นน้องอย่างต้นข้าวสุปรียาทำตัวไม่น่ารักเพราะล้ำเส้นวิจารณ์เปรียบเทียบนักร้องลูกทุ่งรุ่นพี่หลายคนเสียเสียหายหายจนหนุ่มกานต์ ทศนค่ะต้องออกมาปรามกระทั่งทัวร์ลงซึ่งสิ่งที่ทำให้กานต์ ทศนและแฟนสาวแพมมี่ไทยบ้านรับไม่ได้มากที่สุดคือการด่าลามไปถึงบุพการีค่ะจนทำให้ตัดสินใจฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายแม้ล่าสุดนะคะจะมีคนโพสต์ขอโทษอ้างรู้เท่าไม่ถึงการไม่มีรายได้อายุเยอะแล้วหากทั้งสองคนก็บอกว่าเดินหน้าต่อค่ะไม่ขอยอมความทุกคำด่าต้องมีบทเรียนค่ะ
คือประเด็นแรกอ่ะตอนแรกผมผมยังใจผมยังใจ
อ่า
แต่คนนี้เขาขอให้ฟ้อง
ไม่ใช่คือตอนแรกอ่ะเราอะจะไม่ได้ฟ้องเพราะกานต์ก็ไม่ได้อยากฟ้องเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นตาสีตาสาอาจจะไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
พ่อจ๋าแม่จ๋าทั้งหลาย
อ่าไม่ใช่แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าเขาด่าแรงไปหน่อยหนูก็เลยปรึกษาพี่ทนายเขาก็บอกหนูเลยว่าได้ไม่ต่ำกว่าคนละแปดแสนนะ
โอ้ย
เออเขาบอกหนูอย่างนี้เลยแต่หนูหนูก็ไม่รู้หรอกว่าหนูจะเอาเท่าไหร่แต่หนูรู้สึกว่าอยากให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาด่าเราอ่ะมันมีมูลค่านะแล้วเราก็มีมูลค่าในตัวศิลปินเราก็มีมูลค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
การที่เราด่าแรงเกินไปอาจจะมาขอโทษตอนสุดท้ายแล้วแบบป่วยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
อืม
ครับผม
เออ
โกรธไหมพี่กานต์
อะไรนะครับ
โกรธไหมหรือหรือยังไงที่เขามาด่า
ไม่โกรธสักนิดเลยคือคือเราเราอย่างเงี้ยดีกว่าครับ เราอยากให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเคสตัวอย่าง เพราะว่าตอนนี้มีความท้าทายของผมว่าไอ้การยังไงมันก็ไม่ฟ้อง ถ้ามันฟ้องฟ้องนานแล้ว
ใช่
เพราะกรณีนี้มันเกิดมานานแล้ว
อืม
เราก็เลยอยากให้รู้ว่าเราทำจริง ๆ นะ ถ้าเราจะทำจริง ๆ เราไม่อยากทำร้ายใครแต่ว่า
เราบอกเขาไปแล้วว่าเลิกด่านะถึงพ่อแม่
อืม
อืม
ด่าด่าตัวการได้แต่อย่าอย่าด่าถึงพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เบื้องต้นค่ะผู้โชคดีที่จะโดนหมายศาลจากทั้งคู่นะคะมีสิบคนค่ะอายุมากที่สุดที่ฟ้องคือหกสิบกว่าปีโดยในวันพรุ่งนี้ค่ะสิบสามกุมภาพันธ์จะเซ็นเอกสารพร้อมออกหมายทันทีซึ่งจะเป็นเซตแรกก่อนนะคะโดยเบื้องต้นบอกว่าแคปข้อความหมิ่นไว้แล้ว สามสิบถึงสี่สิบ รายซึ่งอาจจะเป็นล็อตหลังค่ะ